สนิทกันขนาดนี้นี่ เอ๊ะ
แต่ยังไม่เคยโดนผีอำไง
อ๋อยังไม่เคยนะครับ พี่ครับพี่ครับ
ต้องจิ้มต้องจิ้มต้องจิ้มครับต้องจิ้ม
ต้องจิ้ม
อืม
จิ้มจิ้มจิ้ม
ผมจะเอาข้าวเหนียว
ของพี่เขาโตนี่พิเศษ
อันนี้ผมตัก
ผมจิ้มให้อ่ะ จิ้มเลย
ปวดกันมะเนี่ย
เลยครับ
อร่อยครับ
อร่อยไหมฮะ
อร่อยครับ ผมกินแบบผมอยากกินแบบ
แบบไหน
ดึงอ่ะดึงแบบไม่ได้ใช้ช้อนส้อม
อ๋อฉีกกินเอาเลย
แม่จะกินกระดูกนะแทนไม่ใช่ที่บ้านแล้วนะแทน
มา มา
อย่าไปกินกระดูกนะ
เมื่อกี้เห็นพี่สงสัยเรื่องของ น้ำสลัดใช่ไหมครับ
ครับผม
น้ำสลัดเนี่ยมันจะมีหลายอย่างมาก
ครับ
ผมว่าแล้วถ้าอยากรู้จริงๆเลยนะครับมี professional chef เนี่ยเขามาให้คำแนะนำครับกับช่วงนี้เป็นช่วงใหม่ของเราด้วย
ครับผม
มีช่วงที่ชื่อว่า Good Taste Good Tip ไปชมกันเลยครับผม
อืม
ขออีกรอบ
จริงไม่กินข้าวเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวกินไปแล้วเดี๋ยวแทนพี่ถามหน่อยว่า ทำไมแล้วทำไมเราต้องกินกับน้ำสลัดบลูชีสอะเรากินกับ น้ำสลัดอื่นไม่ได้
อ่า
ทำไมต้องเป็นบลูชีส ทำไมเป็นบลูชีส
บัฟฟาโล
เพราะว่ามัน buffalo wing นะครับซึ่งจะอยู่ใน
ได้นะ
ได้
อ๋อฟัง
ได้
เอาจริงๆ
อ๋อ
ไม่อร่อยอร่อย
อ๋อ เดี๋ยวพี่เขาจะถามว่าทำไมต้องกินกับบลูชีส
ครับ
แล้วเดี๋ยว Aof ก็ตอบว่า
บอกว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์ที่เราวางคล้ายๆ buffalo wing ก็คือไปกินกับ
ครับ
blue cheese กับ นะครับ dressing แล้วก็กับผัก
ครับ
ซึ่งนี่คือสไตล์อเมริกัน
แล้วก็น้ำสลัดหลายๆแบบเนี่ยมันก็จะมีมันมีหลายแบบ แล้วก็จะ
นี่ผมกินแบบกล้องยังไม่ได้ถ่ายนะ
แตกต่างกันไป ที่อยากจะทำน้ำสลัดเป็นบ้างไหม
จริง
ทำน้ำสลัดเป็นไหม น้ำสลัดแบบอื่นอะไรเงี้ย
อยากทำเป็นผมอยากให้คนทำเป็นดู
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้า professional chef ของเราเนี่ยนะเขาจะมาแนะนำถึงน้ำสลัด
ครับ
ตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งขอเราจัดการ ไก่นรกนี้ก่อน
Good taste good tip
ไม่ใช่คุณเทสไป แต่ว่าเป็นช่วงหน้านะ
อ๋อช่วงหน้า
อ่าฮะ
ครับ
เข้าใจไหม
อะไรนะ จะไปครับ
5 4 3 2
อร่อยมากครับ
ครับผม
มีคำถามไหมครับว่าทำไม เราต้องเอาไก่ไปจิ้มกับทำไมต้องเป็นสลัดน้ำสลัดแบบบลูชีสครับ
นี่ถ้าผมตอบผมได้เงินรางวัลหรือเปล่า
ไม่ได้ครับ
อ่ะก็ได้
เดี๋ยวพาไปเปิดป้าย
เป็นสไตล์อเมริกันแท้ๆครับก็คือว่าอันนี้จะคล้ายๆกับ
อ๋อ
Buffalo Wing
อ๋อเหมือนที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้ก็คือจะทานกับตัวน้ำสลัดบลูชีส
อืม
บลูชีสครับผม น้ำสลัดจะทานกับเอาใหม่จะทานกับน้ำสลัดบลูชีสครับผม แต่ว่าถ้าเกิดพี่อยากจะทำน้ำสลัดเอง แล้วก็อยากรู้ว่าน้ำสลัดอันไหนเนี่ยเหมาะกับอาหารชนิดไหนเมนูไหน ท่าทางจะอร่อยมาก
ผมไม่อยากได้สูตรนะครับผมอยากได้คนทำได้ครับ
อ๋อตรงนี้ เป็น3เลยนะครับลิปตานี่จะเพิ่มสมาชิกหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าผมไป ให้ท่านผู้ชมแล้วก็พี่แทนพี่คาโตะไปฟัง เคล็ดลับดีๆ แล้วก็เทคนิคหรือว่าความรู้เกี่ยวกับเนี่ยการทำน้ำสลัดกับ Professional Chef ครับ กับช่วง Good Taste Good Tip by CP ช่วงหน้านะครับ หมดแล้ว
จริงๆด้วยหิว มีอีกไหมครับ
มีไก่ทั้งถุงอะค่ะ
ใช้ได้นะจริงๆ
เอากินยัง
นี่ไงไก่เต็มเลยโดยทอดเลย
ไก่เต็มถุง
โอเคค่ะเคลียร์ค่ะ เมนูต่อค่ะ
ใช้ได้นะ ถ้าไม่ใช้ได้ก็ไม่ ดีมาก โอ้พริก บัฟฟาโล ซีเรียสมาก